สวัสดีครับ Thai Marine นะครับเพื่อนๆ วันนี้มารีวิวมอเตอร์ไกด์ของทางร้านเราที่จำหน่ายกันนะครับผมมารีวิวกันให้เพื่อนๆดูแบบชัดเจนเลยครับผมมอเตอร์ไกด์ของร้านเรานะครับผมจะขายของแบรนด์ไฮโบรนะครับผมตัวนี้จะเป็นโมเดลตัวใหม่แล้วนะครับผม ค่อนข้างที่จะสวยงามเลยนะครับผม ร้านเราจะมีไซส์ที่จำหน่ายนะครับสามสิบสี่ปอนด์ สี่สิบสี่ปอนด์ ห้าสิบสี่ปอนด์เพื่อนๆถามว่ามีความแตกต่างกันยังไงอ่าผมจะมารีวิวให้ดูแบบชัดเจนเลยครับซื้อของกับทางร้านเรานะครับ คุณสมบัตินะครับเป็นมอเตอร์ไฟฟ้า ใช้แบตเตอรี่สิบสองโวลต์นะครับ ทุกอย่างจะเหมือนกันนะครับผมแกนจะเป็นแกนสแตนเลสแท้สามศูนย์สี่นะครับ ขายึดตัวนี้นะครับผม นี่จะเป็นเหล็กหล่อนะครับผม งานชุบสีดำครับ สามสิบสี่ปอนด์นะครับจะมีตัวหนีบแบตมาให้ด้วยครับผม สี่สิบสี่ปอนด์ จะไม่มีตัวหนีบแบตนะครับห้าสิบสี่ก็ไม่มีนะครับผม ขายึดสามารถปรับระดับได้เจ็ดระดับเหมือนกันหมดเลยนะครับทั้งสามตัว ปรับสูงต่ำ ได้เหมือนกันเลยครับทั้งสามตัว มาดูมอเตอร์กันครับที่แตกต่างที่เห็นได้ชัดนะครับมอเตอร์สามสิบสี่ปอนด์เนี่ยนะครับจะเล็กที่สุดนะครับผม ใช้กับเรือสิบสองฟุตผมว่าโอเคเลยครับผมใบพัดจะมีสองใบ ขยับมาเป็นสี่สิบสี่ปอนด์ครับผม มอเตอร์จะใหญ่ขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยครับเพื่อนๆเห็นไหมครับนี่เทียบกันให้ดู ชัดๆเลยครับ ขยับมาเป็นใบพัดสามใบแล้วนะครับนี่ ต่อไปนะครับเป็นห้าสิบสี่ปอนด์นะครับผมมอเตอร์ก็จะใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผมใบพัดสามใบครับผม ตัวนี้นะครับต่อกับเรือสิบเจ็ดฟุตได้สบายเลยนะครับผมห้าสิบสี่ปอนด์นี้เพราะเรือผมเป็นเรือแบสสิบเจ็ดฟุตนะครับใช้ห้าสิบห้าปอนด์เองครับเพื่อนๆ ใช้ได้เลยครับผม สี่สิบสี่ปอนด์ก็ขยับลงมาครับสิบสองถึงสิบห้าฟุตสบายๆเลยครับผม นี่ครับผมลูกค้าสามารถเลือกชมสินค้าที่หน้าร้านเราได้เลยนะครับผมมีสินค้าตัวจริงให้รับชมครับและมีสินค้าพร้อมจัดส่งนะครับผม สนใจสินค้าสามารถทักแชทสอบถามมาได้เลยนะครับผม สวัสดีครับ